มื้อแต่ละเว็นจ้า ครีเอเตอร์อย่างเจ๊ฟ้าจ้าพี่น้องก็ต้องสรรหาแนวแซ่บๆแนวนัวๆเอามาฝากมาต้อนให้กับทุกคู่ทุกคนเด้อจ้า มื้อนี้จ้าเจ๊ฟ้าก็ได้เมนูกุ้งฝอยจ้าพี่น้องกุ้งใส่ลอบกุ้งแม่น้ำโขงจ้า ไปตลาดเพิ่นขายกองละยี่สิบบาทจ้าตอนซื้อเต้นอยู่จ้าพอมาฮอดเรือนแล้วบ่เต้นข้อยก็เลยได้คั่วนะคะพี่น้องตอนแรกว่าสิเฮ็ดแบบก้อยกุ้งเต้นให้เบิ่งค่ะบ่เต้นแล้วนะคะข้อยก็เลยนะคะเนาะได้ก้อยแบบคั่วซะก่อนนะคะพี่น้องเฮาก็เอามาก้อยให้กับพี่น้องเฮาได้เบิ่งกันนี่ยี่สิบบาทจ้ะพี่น้องเพราะว่ากินผู้เดียวถ้วยน้อยหนึ่งกระเจาะหนึ่งกินหลายบ่แซ่บปานใดนะคะพี่น้องเพราะว่ามันตัวน้อยเนาะค่ะก็ต้องให้ตัวใหญ่ๆมันจั่งสิแซ่บยำมันยังกรวบกับกรวบกับนั่นนะจ้ะพี่น้องข้อยก็ปรุงรสตามใจชอบตามใจมักใส่ไปเพราะว่าข้อยคั่วนะข้อยก็ปรุงไว้แล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะข้อยใส่ให้มันนัวเรียบร้อยแล้วแค่อันนี้เฮาเฮ็ดสุกแล้วเฮาก็เอามาปรุงรสตามใจชอบของเฮาแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าคือข้อยเป็นคนมักกินเผ็ดข้อยก็ต้องใส่พริกเผ็ดๆเด้อจ้าพี่น้องข้อยก็นี่เติมน้ำปลาหยดๆลงไปใส่เพราะว่าข้อยมักนัวนำแหน่จ้าพี่น้องแต่บ่เค็มเด้อสิบอกให้เด้ออืม ข้อยคือกลืนน้ำลายล่ะบาดทีนี้โอ๊ยหลายคนสิกลืนน้ำลายนำข้อยบ่นี่หอมข้อยก็มักหลายๆข้อยก็ใส่คันบ่มีหอมบ่มีหยังเครื่องปรุงบ่ครบแล้วข้อยสิเป็นคนบ่มักเฮ็ดพี่น้องแต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่หั่นหอมแดงใส่เด้อข้อยบ่มักปานใดข้อยมักใส่ต้นหอมสดๆแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่ล่ะค่ะสไตล์เจ๊ฟ้านะคะง่ายๆกินง่ายๆอยู่ง่ายๆแบบบ้านๆเฮาค่ะพี่น้องอยู่ในครัวบ้านนอกเฮาเนาะจ้ะเนาะการเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดแบบบ้านๆนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าข้อยตามรอยข้อยนะคะเราเกิดแบบไหนเราทำสไตล์ไหนมาเราก็ทำแบบนั้นบางทีก็มีมืดบ้างสว่างบ้างในการทำคลิปก็อย่าว่ากันนะจ๊ะเพราะว่าไม่ได้เพิ่มเติมแต่งสีสันอะไรเอาแบบนะคะธรรมชาติธรรมชาติที่เรามีนะคะในกิจวัตรประจำวันที่เฮาเฮ็ดนะคะเฮาเป็นคนแบบนี้เฮาก็ใส่ธาตุแท้ของเฮาออกมาให้เพิ่นได้เห็นโลดนะจ๊ะพี่น้องเนาะนี่คือก้อยกุ้งของเจ๊ฟ้าถ้วยน้อยอ้อเจาะแต่ว่าหลายเด้อจ้ะซื้อมายี่สิบบาทก็เอามานี่แหละค่ะพี่น้องเอามาก้อยกินเองมันแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะนี่แหละค่ะเมนูก้อยกุ้งเจ๊ฟ้าก็เสร็จแล้วมาจัดใส่จานนี่นี่ค่ะผักกระถินก็อยู่หน้าบ้านอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้องปีนี้ผักกระถินเยอะมากเลยน่ากินแซ่บบ่แซ่บบ่มาจ้ะพี่น้องจ๋า